มาแล้วพี่น้อง พากันหอบกันมาแล้ว เซาก็มาแล้ว <laughs> มานอนอยู่อู่ คันบ่ไข้นะกะยิ้มหัว
หนูเซาแล้ว เติ้นเซาแล้ว
บอกเอื้อยมินนะแม่ว่าเจ้ามาแล้วนะ
เออ มินแม่
บอกเอื้อยมินนะแม่ลูก
มิน
แหม
เด้อ
บักแหม <laughs> โอ้ย เป็นแนวใด ถืกเข็มหนึ่ง จุบเข้าไปไห้ ไห้บัดตายไปพี่น้องเอ้ย ไห้บาดเดียวแล้วก็เซาเลยเนาะ คนเก่ง มันก็จั่งซี้แหละ คนเก่ง เหม็นเปรี้ยวเลยเติ้นเอ้ย เหม็นเปรี้ยวพี่น้องเอ้ย หมาน้อย
มาเอาขมันคืนนี่
เช็ดโตน้องสลา เช็ดนำข้อพับนำเด้อ ขี้แฮ้พร้อม เพิ่นว่า โดย ขอบใจหลายๆ ขอบใจป้าลุง
เฮ้ เฮ้ มาบ่นอน รถมันเย็นนะลูก นอนสิ
ป้าทางกรุงเทพได้ฝากเงินมาให้ 1,000 เอานี่ ล้างมือหน่อยเด้อ ขอบคุณคุณป้า
ขอบคุณคุณป้าหลายๆ
อุ้ย 500 ไปใส่ว่าซั่น 500 อย่าเผาเอา เอาไป 500 ก่อน
ฝากเงินให้น้องเติ้นบอก
รับขวัญหลานด้วยนะเนาะ 1,000 ขอบคุณมากนะครับพี่ ขอบคุณมากๆ ครับผมที่คอยซัพพอร์ตลูกหลานบ้านสีเขียวตลอดเนาะ ขอบคุณหลายๆ ขอให้พี่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะฮะ อายุมั่นขวัญยืน
ขอบคุณคุณป้านี่ลูก หามเอ้ย หาม ขอบคุณคุณป้าเร็ว
นอนมาในรถ
ขอบคุณคุณป้าเร็ว ขอบคุณครับ
น้อย
ขอบคุณครับ
น้อยๆ ซะถืกเข็มนะ
โอ้ย พอเด้อบัดนี้เด้อ
หมอว่าอยากเอา อยากแทงเลือดไปกวดว่ะ ย่านเม็ดเลือดขาวขึ้นก็เลย โอ๊ย
อีโตนมัน
สงสารพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่แทงดีกว่า
เลยสิเต็มแสดง
ก็เลยบ่แทง สิไข้ธรรมดาแหละ ของเคยไข้ หมาน้อย มาก็เลยแวะเอาของฝาก ไปเฮ้ย ลงไปแกะกูก็ได้ หนักติ
ตัวนี้หนัก
ตัวนี้ด้วยซะ
ฮ้อน ฮ้อน มันบ่ได้หนักแต่มันเบา อันนี้หนักแว่น 10 โล
เออ 10 กว่าโล เย้ เราได้ของฝาก
ฮ้อนนั่งซื่อๆ ก็เหงื่อ
คนเฝ้าเฮือนเพิ่นแม่นอีนี่พี่น้อง อีหนึ่งนะเฝ้ากล้า สิว่าในลักษณะ
งัวน่ะ เขาพูดก็มา ทางนี้ก็มานี่ มันมาแล้วนี่ มันเป็น
ยามยากก็จะแม่นว่ายากพี่น้องเอ้ย ถ้าสิแบบว่า คันแม่นเขาเปิดแข่งมรสุมชีวิตนะ ครอบครัวใดก็คือสิบ่สู้เฮาดอก กูบอกเลยว่ากูได้ที่หนึ่ง คันแข่งแบบมรสุมชีวิตนะว่าซั่นซะ มึงสิเก่งส่ำใดวะ เนาะ รับรองว่าฉันได้ที่หนึ่ง แกะทางนั้นนี่ สูจนเป็นวินบ่สู
พุ้นนี่ละ กลุ่มนั้นละย่างหลายๆ มาอยู่ โอ้ย ฮ้อน ฮ้อนมัน
มึงสิใส่กล้องหน้ากูเด้อ อยากนอน เจ็บไข้ได้ป่วยพี่น้องเอ้ย ปกติ มนุษย์ทุกคนต้องเจอ
ฝนก็บ่ตก ฮ้อน
สบายดี
สวัสดี
เราจะมารีวิวของฝากจากกรุงเทพนะฮะ จากคุณพี่ใจดีของเรา นี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะนี่ ฝากมาตั้งแต่วันที่ 22 หากะมาฮอด เพราะว่าบริษัทเพิ่นปิดเด้ ปิดไป 2-3 มื้อพุ้นแหละ หากะเปิด หากะเปิดเมื่อวานนี้
จอมพระซั่นบ่ เขตจตุจักร
เบิ่ง
นี่ แม่นบ่ เขตจตุจักร จอมพระ
จอมพล
พลหรือพระ โอ้ ฮ้อน ฮ้อน กล่องนี้ 10 จุด เกือบ 11 โลอ่ะ
กล่องนี้มันจักโลวะ
บ่หนักแบบ
กระเติบหนึ่ง แกะกล่องนี้ก่อนเฮ้ย
3 โล
เจ็บเป็นเอ็นอุ่น เจ็บไข้ได้ป่วย ญาติโรคา มีของใครบ้างบ่ได้มีแต่ของเฮาได้นี่นะ ท่านผู้ชม บ่ได้มีแต่ของข้อยใด มันมีของหลายคน
เฮ้ย นึกว่าเป็น <coughs> มีแต่ข้าวหนมนะท่านผู้ชม
แบบที่ฉันมาร์ค
3ถุง
ป้าตัวพี่เพิ่นคือจำได้บ่
มันถุงละโล มันถุงละโลมัน3โลนี่นะ
เพิ่นคือจำได้บ่
อันนี้ถุงละโลสรุปกล่องเนี่ย3ถุง3โล
กินลงไปกินจนตาเหลือกตาโซน
นี่ไง มันบอกว่า 3.2 โล
บลูเบอร์รี่ ใหญ่
มันเป็นผลไม้ เรียกอะไร
เชื่อม
ดอง
มาจากญี่ปุ่นยุ่นปีเนาะภาษาญี่ปุ่น
กรอบ
มาเฮ้ยมีดนะเองจะทำการแกะกล่องตัวนี้
ไม่ นี่แน่ ต้องทำการชิม
มาจากโรงพยาบาล <laughs> มาจากโรงพยาบาลแล้วก็แวะเอาของมาเลย
บ๊วย ดอกไม้เอา
ไข่หล่นแล้วก็เลยพามาพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ไปหาหมอนะเพิ่นก็ฉีดยาให้แล้วเข็มหนึ่ง แล้วก็ เอายาให้กิน ก็รักษาตามนั่นแหละเนาะ
ให้เล่นเจ้นเล่นเจ้นแต่เมื่อคืนเบิดคืน เช้าก็ให้แต่เช้า
ไข้ขึ้น
ไข้
เมื่อเช้านี้พาไปแล้วยังเป็นบ้านอนอยู่ผู้ลุงพาไปก็ได้ ที่มันสะอาด พี่ขอบคุณมากนะฮะ ไม่ใช่ ครั้งแรกนะนี่
เสื่อมเห็ดเสื่อมมันเป็นดอกคือหวานกรอบ
เชื่อม
3ถุง3โล2ขีด
ตาเสือกตาส้น มันเหม็นป้างอยู่นี่ สาวเอ้ยคนขยันว้า
นางเผาก้าอยู่ล่างบน
เผาก้า
อยู่กกอันกระเดา
มันเผาก้าหรือก้าเผามันวะโอ๊ยปวดหัวเด้
นั่งหันหลังอยู่ระวังงัว
สาวเอ้ย กองไว้ก่อนเถอะ น้องยังนี่นะ
อันคืออะไรกระเป๋าหรือว่า
น้องแคท
เสื้อ
อันนี้น้องแคท ยาของเฮาอะนะ
ดีกระเพาะ ใบ
ใบเย็น
เย็น เอ้า มันมีแบบสีเขียวด้วยเหรอ
เออ
มันมีสีชมพู สีเขียว มันสีเขียว
เออ อันนี้สีเขียวว่ะ
เคยเห็นแต่สีชมพู
เอากินนะสีชมพู
หาซื้อยากยาก เมื่อวานเนี่ย
อันนี้
มาแต่สวรรค์น่ะ แวะร้านใดก็บ่มี
ของโปรด ปาด พิงโพ
สมพอจังว่า 10 โล 10 โลกว่า อันนี้ถุงละโล 5 โล ห้าถุงนี่ 5 โล รสดี 2 โล
ป้าดำแม่บ้าน คนขยัน
ป้าดำก็ตอนนี้ก็ไม่ว่าง
ป้าดำก็อยู่โรงพยาบาล
เฝ้าแม่อยู่สวรรค์ โรงพยาบาล
แม่วาสนา
อันนี้มันฝายาบ่
มันหรอ
ยาอันสี่กล่อง
ซาร่า น้องโซล่า ป้าดำน้องแคท ยาดีกระเพาะค่อย
สี่ขวด
กินลงไป กินให้โรคหายไปเลย <laughs> บ่แม่นว่ากินให้หายจากโรคได้กินให้โรคหาย ก็สิแบบเดียวกันนั่นแหละ 1 ช้อนโต๊ะ
อันเนี้ยมัน
ทีละจอก
อันเนี้ยช้อนโต๊ะประมาณนี้
กาแป้งนัวจักโลก็ 5 โล
5 โล รสดี 2 โล
คุณพี่เพิ่นว่าให้ครอบครัวลูกหกนี่เด้อเพิ่นว่า ถุงหนึ่ง กับอันรสดีถุงหนึ่ง มึงกินยังเดี๋ยวนี้ ขอบพระคุณมากนะครับผม ขอบคุณครับพี่ กินมาก่อนเด้อ มีหมาก
หวาน
มีแบบเดียวกันปะ
มันมีหลายแบบ สรุปแบบเดียวหรือคนละสีหรือว่าคนละแบบ
อุ้ย อันนี้แอปเปิลเฮ้ย
บ่แม่น มันลูกอันเดียวกัน
บ่ ตัวน้อยตัวใหญ่
บ๊วยน้ำผึ้ง อ๋อ มันคนละรส มันสิมีบ๊วย นี่ ลูกพรุน บ๊วยน้ำผึ้ง อันนี้แม่นอิหยัง
โอ้ย
บ๊วยซาอูหลง
สีส้มกับผสม
เอ้า
สีส้มกับผสมสิหวานกับหวานเนี่ย
ใส่มันคนละรส เชอร์รี่ใหญ่ เอามันลูกเชอร์รี่บ่เนี่ย ไหนมันก็ลูกอันเดียวกันเบิดนั่นแหละ ลูกพรุน
ที่จริงนะ คือสิแม่นกล่องน้อยมาฮอดก่อน <coughs> จากพี่บนนะครับ การแกะกล่องก็บ่ตื่นเต้นปานใดอยู่บ่หลายคน อีกอย่างก็จักแม่นหยังหาก็มาจากโรงบาลมาเลยบ่ตื่นเต้น <laughs>
มีแต่ผู้บ่สบาย
อื้อหือ
มินนี่ก็กลับบ้านไข้
มินี่ก็ขาย แหน่เลยอะ คุณพี่ขอบคุณมากนะฮะ
ที่สำคัญก็คือ ผงนัวกับรสดี ผงนัว5 โลไม่ธรรมดา แพงเด้อ โลละ100 กว่าบาท 1 กิโล
ของฝากถูกใจ กะสิพอดีแหละลงหน้าเลย ขอบคุณมากนะครับพี่สำหรับยานะฮะ ขอบคุณหลายๆครับผม เอ้ยราคาเดียวกันเลย 95 บาท ที่ติดกับขวดสีชมพูที่เรากิน น้องแคทปลาดำ
ขนม 3 โล
ยา เอามันแล้วจะไปหายเขาดอกลูกโคกนะ เพิ่นฝากเงินมาให้อันค่ารับของนะ500ตั้งแต่เพิ่นฝากของพู้นแหละ ฝากมาวันที่22ได้รับของวันที่31ได้รับของแล้วก็โทรมาอีกว่าของฮอดมื้ออื่นเด้อ ของไผวะ ของไผอีก ขอบคุณสำหรับผงนัวนะฮะ ไม่ค่อยได้ทำกับข้าวเลยคุณพี่ คนบ่ได้อยู่ร่วมกันก็เลยบ่ได้ค่อยทำ
ทำก็บ่ค่อยมีคนกิน
ทำเทื่อเดียวคือแล้วเบิดมื้อ
บางเทื่ออาหารเก่ากินอยู่เบิดมื้อ
มันบ่มีคน แต่ดีเฮา บ่ได้กินพริกกินเกลือ โอ้ยอันนี้เอาออกมาใหม่ก่อนเฮ้ยสิไปให้เขานะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ใดที่บ่เคยได้หยังให้ก็บ่เป็นหยังเนาะ ขอแค่เบิ่งคลิปก็ขอบคุณหลายๆแล้ว อยู่ดีมีแฮงทุกคนทุกท่าน สบายดี
สบายดี เสื้อสีชมพูเลย
ของอีเอื้อย
เสื้อแขนยาว
เย้ย เย้ย ขึ้นมาเอาของมึงเด้อ แบ่งมากินเด้อ อันนั้นนะ อันหยังเกาะ เชอร์รี่เชื่อม